จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถค่ะ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและพสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวนหกสิบแปดรูป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ณ ท่าน้ำวัดมณีชลขันธ์ ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงมีความสนพระทัยในด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการและทรงจัดตั้งมูลนิธิและโครงการส่วนพระองค์อีกหลายโครงการอาทิมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิเพชรรัตนสุวรรณธามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของศาลเยาวชนและครอบครัวมูลนิธิบ้านบางแคเป็นต้นค่ะ